<laughs> ภาพนี้สุดจริงว่ะทุกคนก็จะมารักสเก็ตบอร์ดอะครับสวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะเคยสับสนงงไม่เข้าใจทำไมมันอยู่ไม่นิ่งทำไมมันอยากจะวิ่ง ภาพเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นนอกจากภาพยังมีวิดีโอด้วยลองดูกันที่ภาพแรกน้องไก่ที่อยู่ในสระน้ำแหมพี่เขายิ้มอย่างดีเลยนะ <laughs> หลังจากนี้มึงจะตายกันแล้วสินะคือเคยเห็นแต่น้องวัวนะครับทำให้มีความสุขก่อนที่จะฆ่าวิธีการเดียวกันชัวร์จินตนาการนะครับว่าคุณขับรถและสวมหมวกแบบนี้ผ่านด่านตำรวจจะเรียกคุณหรือเปล่าโทษนะครับสวมหมวกกันน็อกมาหรือเปล่า <laughs> ตกใจแทบไม่ทันเลยโอ้โห น่าจะเป็นชาวเผ่ามาก่อนนะครับเป็นวัฒนธรรมของประเทศเขาที่ชอบเอาอะไรใส่บนหัวมันมีความหมายของมันอยู่ ตักเหมือนไอศกรีม เท เดี๋ยว สลามเหรอทุกอย่างในนี้ไม่สามารถกินได้แต่สามารถเอามาผสมแล้วก็ทำเป็นสลามแบบหนึบๆได้แล้วมันสมจริงนะเนี่ยไม่บอกครั้งแรกนะไม่รู้นะครับ คุณรู้สึกยังไงครับหลังจากดูคลิปวิดีโอคลิปนี้ไอ้พวกนี้นี่เบาไปเลยเจอประเทศไทยที่ว่ามีตุ๊กแกนะเฮ้ยขนลุกเป็นภาพปูที่นอนที่เหมาะสำหรับการนอนจริงๆเขาบอกหลับเต็มตื่นทอเต็มผืนชุดเครื่องนอนยีราฟว่าสั้น อ่ะฮะ Surprise for you เนี่ย <laughs> cute อ๋อ กล้าพูดคำนี้ออกมาเลยเหรอโดนกัดอาจจะเป็นเดอะฮักโดยไม่รู้ตัวนะ <laughs> มองแวบแรกคุณอาจคิดว่านี่คือชาไข่มุกประทานโทษถั่วต้ม <laughs> พี่กินถั่วต้มกันอย่างนี้เลยครับ advance กว่าตะกี้อีกกินบนโน้ตบุ๊กแล็ปท็อป หน้าตาแม่ง evil เหมือนตั้งใจทำลายความรู้สึกเรานะกินในที่ที่ควรกินเถอะ อ่ะมือถูกพัน ทำเป็นก้ามปูถ้าคนเป็นเอเลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้อะนะผมดูอะไรอยู่ครับ โอ้ย ฮะ เฮ้ย ฮะ กูตาย <laughs> อันสุดท้ายให้ดูไม่ได้นะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงเพราะมันเป็นเหมือนแต่งหน้าเป็นกรรไกรแทงขึ้นมาจากปากน่าจะติดเหลืองของ YouTube ครับผมถ่ายสุริยุปราคา ยังดีนะครับมีนวัตกรรมแบบนี้แถวบ้านผมใช้แว่นเชื่อมมองได้สบายใจใครเคยดูบ้างครับสุริยุปราคาดูแบบไม่ใส่แว่นเนี่ยตาแทบแตก <laughs> ภาพนี้สุดจริงว่ะทุกคนก็จะมารับสเก็ตบอร์ดอะครับปัญหาคือมึงจะลงยังไงแค่นั้นเอง <laughs> ภาพนี้มองเผินๆก็เหมือนปกติแต่สังเกตดีๆข้างหลังมีบรากำลังแขวนไว้อยู่ถ้าดีเป็นห้องเรียนสาธารณะผมว่ามันคงจะร้อนจัดๆจริงๆ
Dude, nice house. Smells like fresh paint still.
บ้านสวยเพื่อน
Yeah, they just painted it yesterday.
เพิ่งทาสีเมื่อวานนะ
You got anywhere I can put my keys?
No, I haven't got anything hung up yet.
แขวนตรงไหน
All right.
<laughs> ควรจะมีที่ให้แขวน ถ้าไม่มีนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นแหละดีไม่เจอปลั๊กไฟซ่อนข้างในอาจจะโดนไฟช็อตได้
Pretty sure I won this one. This is the booth I stole from Subway.
What?
We as a family eat at
<laughs>
for breakfast, lunch, and dinner.
คือผมจะบอกนะครับ เขาถามว่าลองโชว์หน่อยซิว่าไปแอบจิกอะไรมาจาก restaurant เขาก็บอกว่า
Item that you've stolen from a bar or restaurant.
ก็คือ เก้าอี้เซตนี้นี่แหละที่ฉันไปขโมยที่ฉันแอบจิกออก มาจิกได้ยังไงวะเนี่ย
Pretty sure.
ภาพนี้ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ แต่ผมจะอธิบายตามแคปชั่นให้นะ เขาบอกว่าตังพวกนี้มันสกปรกได้มาจากการขยำขยี้ หลังจากนั้นเขาเอาไปซัก ซึ่งแบงค์มันจะไม่ค่อยขาดเว้ยถ้าเป็นแบงค์ใหม่ๆนะทุกคน แต่ถ้าแบงค์เก่าก็จะเละหน่อย หลังจากนี้ทำไงต่อ รีดเหรอ <laughs> ถ้าพูดถึง safety ความปลอดภัย การมีรั้วบ้านถือเป็นการปลอดภัยอย่างสูงสุด และนี่คือภาพรั้วที่ ปลอดภัย มีหนามด้านบน โจรปีนขึ้นมาต้องเจ็บแน่นอน แคปชั่น แต่งตัวไปประชุมซะหน่อยละกัน ประชุมแบบนี้ความน่าเชื่อถือเท่ากับศูนย์นะครับ อย่าหาทำ อ่ะฮะ <laughs> ตักลูกไก่ใส่ช้อนนะครับผม แล้วก็มีเสียงกรอบแกรบตามมา อย่าเลยครับ เห็นแล้วขนลุก <laughs> ทุกคนเนี่ยจริงๆนะเว้ยโยนนักเก็ตไก่ให้แม่ง peak แล้วผมเคยเห็นนะนี่คือ peak จัดอะมึงไม่รู้เลยเหรอ <laughs> คือแบบว่ามึงกินศพพวกเดียวกันด้วยอะ
Mmm, this ketchup bussin' on God. Mom, try some.
<laughs> ชีสสำหรับใครที่รู้ความหมายของชีสอย่างนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วย เขาบอกป้องกันน้ำซึมบนรถของคุณ ยิ้มง่ายไม่ซึมเปื้อน <laughs> ทำไมไม่เอามามิโปโกะมาเลยครับผม ผ้าอนามัยครับผมสำหรับผู้ชายที่ไม่เข้าใจนะ โอเค เทคโนโลยีใหม่ จักรยานน้ำหมดแล้วยุคปั่นเป็ดทุกคน จักรยานนี่คือคำตอบแต่ปั่นได้ทีละคนนะ ถ้าจะมาสวีทปั่นเป็ดอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อะไรอ่ะ ถ้าพี่หิวน้ำพี่ก็แค่พกน้ำไปไหมที่ผมอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์อยู่หรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เหมือนเอเลี่ยนเลยเนาะใครมีความรู้บอกหน่อย มันคือตัวอะไร
Just pop that in. Here we go.
นั่นแน่
Oh, this is
ไอติ มสองสกู๊ป
so good.
That looks
เขาบอก DIY พัน
perfect.
Really mush it around.
Excellent. Oh, you already emptied this part.
Yep. Yeah, I emptied that part.
Great.
อ่ะฮะ
Sour candy. You're just going to start loading up this tank back here.
What? ไม่ นะ หยุดก่อนทุกคน
Obviously, Sprite. Yeah.
ไปใส่ น้ำหวาน
You want to get your Sprite in there.
แล้วเขาจะกดมันเห รอ
You can replace this. Right?
Okay.
โอเคปิด
Oh, here we go.
Oh, wow.
กดให้มันไหลเข้ามา
So it starts. Oh, look, it is. It's filling up.
Wow.
ว้า
It's filling up.
Yeah.
ว
Go ahead and just get that in there. Get some ice in the punch.
Oh, nice.
Got the punch here.
Thank you.
One for you.
Yeah. Thank you
Yeah.
ขอบคุณนะ
The toilet bowl punch recipe.
The toilet bowl.
Yeah.
I think I'm
Are you serious? <laughs> อะไรครับเนี่ย
Oh no, I cleaned the toilet before I made it.
เป็นคุณคุณจะกินไหมครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนนี่ก็คือคลิปที่คุณจะประเทืองปัญญา จะได้ขบคิดกัน แล้วก็สงสัยว่าเขาทำไปเพื่ออะไร ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ลืมกด subscribe ช่องของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า กดแชร์ไปให้เพื่อนดู แล้วทุกคนเหมือนเดิมไม่ได้มานะครับ